สวัสดีจ้าพ่อพ่อแม่แม่ FC สุขุสุขคนนะจ๊ะขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง .รักแมว channel เนาะพี่น้องเนาะกะมื้อนี้เป็นคลิปแรกของมื้อเนาะจ้ะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะจ๊ะพี่น้องกด Subscribe กดกระดิ่งจ้ะกดติดตามนะจ๊ะพี่น้อง กดติดตามช่อง .รักแมว channel ช่อง .รักแมวแฟมิลี่เนาะพี่น้องเนาะ ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้ะเด้อมื้อนี้เฮาก็ถ่ายคลิปลูก นั่งขมอกขแม่เด้อพี่น้องเอ้ยมึงน่ะ ก็ขอบพระคุณหลายๆด้วยจ้า มื้อนี้ฮ้อนหลายคือเก่าพี่น้องเอ้ย พื้นก็ขึ้นเต็มไปเบิดคือเก่าจ้ะ พื้นขึ้นเต็มเบิดพี่น้อง แพ้เหงื่อตัวเอง นี่จ้ะ ผด เต็ม ผดเต็มคอ ผด ขอบพระคุณหลายๆเด้อจ้ะพี่น้อง นั่งขมอกขแม่เพิ่นง่วงนอนพี่น้องเอ้ยบ่ยอมหลับบ่ยอมนอน มื้อเช้าเล่นตั้งแต่ตี 4ตี 5ตี 3ตี 4แล่นเล่น เมื่อคืนเฮานอนบ่หลับเลยพี่น้อง เฮา นั่งซักผ้าฮอดตี 4เฮาก็เอาผ้าไปปั่นเนาะพี่น้องเนาะ ปั่นเสื้อผ้าปั่น แล้วก็ เด็กน้อยก็แล่นเล่นโคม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 มื้อเช้านี่ก็ได้ ก็ขอบพระคุณหลายๆเด้อจากพ่อๆแม่ๆ FC สุขุสุคนเนาะ มื้อเช้านี่ก็ จังใดก็บ้าน .รักแมวเปิดรับบริจาคเนาะพี่น้องเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณหลายๆเด้อจ้าเด้อ บ้าน .รักแมวก็ต้องการทรายแมว นี่จ้ะ อาหารแมวทรายแมวเนาะพี่น้องเนาะจังใดก็เป็นปัจจัยที่สำคัญนะจ๊ะ เฮาก็ขาดบ่ได้เนาะพี่น้องเนาะ ก็ <laughs> โอ้ย เสียเนี่ยจะเป็นครับเนาะเนี่ยเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สุผู้สุคนที่เอ็นดูและรักและเมตตาเด็กน้อยนะจ๊ะ นี่จ้ะ เมื่อคืนเฮาก็นั่งไลฟ์สดอยู่นี่แหละจ้ะ เฮาบ่มีหม่องไปนั่งหรอกพี่น้อง เฮาก็มีหม่องเดียวในเฮือนเฮานี่แหละจ้ะ นี่ อันนี้ก็ เจ้าดำเกิงอ่ะ เป็นลูกของแม่ลายเนี่ย แต่ไม่ใช่เป็นตัวนี้ เป็นอีกตัวหนึ่ง เป็นลูกของแม่สามสีเนี่ย เจ้าเทาเป็นลูกของแม่บุญรอดเนี่ย กับเจ้าสีหมอก เอ้ย ไม่ใช่ดิ เจ้าสลิดกับเจ้าส้มจี๊ด เป็นลูกกับเจ้าเทาสามตัวนี้เป็นลูกของแม่บุญรอดเนี่ย ที่เหลือเจ้าหมอกเป็นลูกของแม่ลาย นี่ เป็นลูกของแม่ลายนี่ เจ้าดำเกิง เจ้าดำเกิง เอ้ย สีหมอกไม่ใช่ สีหมอกเป็นลูกของแม่น้ำตาล กับเจ้าสวย เนาะ กับเจ้าดำน้อยเป็นลูกของเจ้าน้ำตาล ของแม่น้ำตาล กับเจ้าส้มจี๊ดเป็นลูกของแม่บุญรอด กับดำเนาะ กับไอ้ดำปีเนี่ยเป็นลูกของแม่น้ำตาล นี่จ้ะ ไปมาก็จับสับสนไปหมดเลยพี่น้องเอ้ย มีหลายเนาะ มีแมวหลายก็สับสนไปทั่วทิพย์ทั่วแดนนะ ก็จั่งใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซีที่ บ้าน ป.รักแมวเปิดรับบริจาคอาหารแมวทรายแมวเด้อจ้ะพี่น้อง อาหารแมวทรายแมวแล้วก็ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ พี่น้องเป็นบ่จ้ะ เวลาเฮาเว้าเนี่ย เฮานึกคำเว้าได้แล้ว แต่ว่าเฮาลืมอะพี่น้อง ลืมโดยฉับพลันเนี่ย ได้บ่ มีบ่จ้ะ แต่เป็นดุเด้พี่น้อง เดี๋ยวนี้เริ่ม โอ้ย ตายแล้ว ลูกข่อยตกโต๊ะ นอนอยู่ตกโต๊ะ ส้มจี๊ดเป็นอะไร ไอ้สลิดเป็นไรลูก สลิดตกโต๊ะพี่น้อง นอนอยู่กิ่งตกโต๊ะ หักคอหล่อตกโต๊ะไปนะ ก็จั่งใดก็ขอขอบพระคุณนะจ๊ะ นี่จ้ะ ขอบพระคุณนะจ๊ะเด้อ ขอบพระคุณพ่อๆ แม่ๆ สู่ผู้สู่คนที่เข้ามากดให้ได้จ้ะ กดไลค์ กดแชร์เนาะพี่น้อง กดซับสไครบ์ กดกระดิ่งเนาะพี่น้องเนาะ จั่งใดก็ขอขอบพระคุณหลายๆ จ้า นะ บ้าน ป.รักแมว ก็ยังต้องการอยู่เด้อจ้ะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนเนาะพี่น้องเนาะ ที่รักและเมตตาบ้าน ป.รักแมวเนาะพี่น้อง ก็ขอบพระคุณหลายๆ เด้อจ้ะ นอน คนหนึ่งก็เข้ารูนี่ ได้เวลานอนแล้วมั้ง นี่จ้ะ เมื่อคืน <laughs> เมื่อคืนตี 4 ตื่นมา วิ่งกันให้ว่อนเลย เนี่ย เจ้าสลิด อ่ะ วันนี้ก็สิขอปิดคลิปด้วยจ้ะเด้อ พ่อๆ แม่ๆ เอฟซี สู่ผู้สู่คนนะจ้ะ ก็ขอขอบพระคุณหลายๆ จ้า สำหรับการติดตามเนาะพี่น้องเนาะ เฮงๆ ปังๆ ร่ำๆ รวยๆ จ้ะ อยู่ดีมีแฮงกันสู่ผู้สู่คนนะจ้ะเด้อ สวัสดีจ้า พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง